คือสภาพของสวน หลังจากฝนตก สี่สิบนาทีได้ ฝนเริ่มตกตอน สิบเอ็ดโมงนะครับนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว ซึ่งวันนี้รู้สึกว่าจะหนักเอาการอยู่ ไม่รู้จะระบายทันไหมนะ เรามาเช็คตรงนี้หน่อยว่า น้ำตรงนี้มันมาจากไหนทำไมมัน เยอะจัง เช็คน้ำ อืม โอ้น้ำซึมมาจากฝั่งตรงข้าม น้ำซึม อ๋อมีที่รั่วซึม อืม อืม น้ำเต็มเลย ตอนนี้ก็ กลัวอย่างเดียวนะครับกลัวว่าหอยมันจะไปหมด อืม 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 โอ้โหปูเราจะไปไหนโอ้โหขึ้นมาตายข้างบนนี้เลย อืม อืม ทำยังไง ดูสภาพน้ำ ก็ต้องแก้ไขกันไปครับ ตรงนี้ฤดูฝน <coughs> ในนี้ ปู ยังอยู่อยู่นะครับตอนนี้เราเลี้ยงปูอยู่นี่ <coughs> หอยขึ้นมาหมดเลยโอ้โหหอยตัวเล็กตัวน้อย ถ้าไม่หยุดนี่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ